กราบสวัสดีครับ อยู่กับช่องน้องราม Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น Minecraft นะครับ พาทัวร์เซิร์ฟ My City ของผมนั่นเอง อันนี้ก็คือบ้านเพื่อนนะครับ แต่มันพังไปแล้วรอบนึงผมเพิ่งซ่อมนะครับทุกคน ช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปเลยทุกคนไม่ว่างอ่ะ นี่ครับบ้านเลย ออกแคมป์นะครับบ้านแคมป์ เรียกง่ายก็แคมปิ้งนะครับ บ้านนี้มีคอม มีบ้านหมา ต่อไปครับก็ ไร่นานะครับเอาไว้ทำอาชีพได้ แต่ตอนนี้ทำไม่ได้น้ำท่วมนานะครับทุกคน ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของฟาร์มไก่นะครับ นี่ฟาร์มไก่ของเรา แล้วก็ฟาร์มกระต่ายนะครับ แต่โดนคอมมานโดกินไปแล้วครับ อันนี้คือตลาดนะครับ ก็มีลุงต้นอยู่นะครับ เขาจะบอกว่าจะเอาอะไร ขนมปังสามบาท หมูห้าบาท ไก่ห้าบาท แกะห้าบาท กระต่ายห้าบาท วัวห้าบาท แล้วก็ จ่ายตังค์ข้างล่างนะครับทุกคน แอดมินเช็คตลอดเวลา ต่อไปนะครับก็จะเป็นบ้านของผมเอง บ้านผมไม่ได้อยู่ใต้ดินนะครับทุกคน มีคอม มีแอร์ มีห้องครัว มีห้องน้ำ ครบนะครับทุกคน มีห้องที่นอนก็นอนเลยครับ นี่ห้องน้ำก็ดูวิวได้นะครับทุกคน อยู่ใต้น้ำ มองขึ้นไปก็จะเห็นสะพานของเซิร์ฟนะครับทุกคน อันนี้ผมก็มาพากย์ทีหลังมันอาจจะติด delay หน่อยนะครับทุกคน อันนี้ก็เป็น อาชีพเหมือนกัน ตัดไม้เอาไม้ใส่กล่อง เอาไม้ใส่กล่องถ้าแอดมินเช็คว่าครบหกสิบสี่อัน ก็ ใบไม้แปรรูปนะครับ ก็ได้ห้า emerald ต่อไปครับก็เป็นอาหารฟรีสำหรับคนที่ขี้เกียจทำอาชีพ แต่มีจำกัดแอดมินเติมตลอด ทำหมด ต่อไปนะครับก็ บ้านทำแร่ทำเหมืองนะครับ ก็มาเผามาเผาเหล็กเผา แร่ได้นะครับทุกคน เผาอาหารได้ด้วยทุกคน ต่อไปก็บ้านกำนันนะครับทุกคน นี่บ้านกำนัน กำนันก็คือแอดมินเซิร์ฟอีกคนนะครับทุกคน บ้านกำนันก็เลี้ยงสัตว์เยอะห้ามเข้า เข้าฝ่าฝืนปรับสองเท่า บ้านกำนันก็มีแอร์ มีห้องเก็บของ ห้อง cast เกมอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็บ้านกำนันก็จะมีห้องน้ำเช่นเคย แล้วก็เป็นห้องลับ วันนี้พาทัวร์ห้องลับบ้านกำนันเลย นี่ห้องลับบ้านกำนันก็เล็กๆหน่อยครับ แล้วก็เป็นห้องทำงานนี่ห้องทำงานกำนัน ส่วนนี้ก็เป็นออฟฟิศ ปิดประตูเด็กกำนันบ่น แต่เวลาขึ้นมันขึ้นยากทุกคน บ้านกำนัน ไป พาทัวร์บ้านกำนันยังมีอีกนะทุกคนปิดประตูให้เรียบร้อย ก็อันนี้เป็นคอกหมาแต่กำนันเอาหมาอยู่ในบ้าน งงมากทุกคน นี่เป็นนกเงือกนะครับทุกคน กำนันขายตัวละห้าสิบ emerald หรือจะซื้อผ่าน TrueMoney ก็ได้ทุกคน ห้าบาท ขายโคตรแพง อันนี้นกแก้วตัวละห้า emerald ส่วนตัวสีน้ำเงินตัวเมื่อกี้ทุกคนข้างหน้าตัวใหญ่สุดอะ อากำนันขายยี่สิบ emerald ปิดเลย ช่วงนี้เจ็บคอทุกคน ต่อไปนะครับเราจะไปดูบ้านกัน อันนี้บ้านกำลัง modify กำนันกับ เพื่อนผมทะเลาะกันบึ้มทะเละเลยเซิร์ฟ My City เกือบพัง นี่คือบ้านพี่ชายผมลูกน้องกำนันนั่นเอง ก็มีห้องน้ำมีชั้นบนชั้นบนทำอะไรไม่รู้ทุกคน แต่ก็เป็นบ้านปกติอะทุกคน ต่อไปก็จะเป็นบ้าน modify นะทุกคนตอนนี้กำลัง modify อยู่ นี่บ้านร้างกลายเป็นบ้าน modify ไปแล้วทุกคนบ้านเช่า ไปกันเลย เดี๋ยวจะพาไปรีวิวนะครับ อันนี้คือในส่วนของตัวเมือง My City นะครับ เดี๋ยวผมจะหาวิธีเปิดเซิร์ฟนะครับทุกคน นี่คือบ้านกำนันหลังเก่า ข้างล่างสามารถเลี้ยงจระเข้ได้ นี่ก็คือ mod เฟอร์นิเจอร์นะครับทุกคน แต่ผมอ่ะจะมาทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับ รอก่อนนะทุกคน รอแป๊บ รอสักชั่วครู่ครับ คลิปไม่ได้ลงนานเลย ไม่ว่าง นี่จะเป็น Wither แล้วก็ มังกร Ender Dragon Notch Golem Snow Golem มังกรสามหัว แมงมุม slime แกะนะครับ ไอ creeper ครับทุกคน ผมเปลี่ยน แต่ผมเปลี่ยนจาก creeper เป็นที่เสกที่ใช้พลังนะครับ แต่ผมก็ ไม่รู้มันใช้ไม่ได้นะครับทุกคน ผมก็นึกว่ามันใช้ได้ มันใช้ไม่ได้ทุกคน เอาตัวผมก็เคยลองมาแล้วผมลืม นี่ครับเสกมังกรขี่ได้ทุกคนมังกรขี่ได้ มังกรขาย ตัวละ สองร้อย emerald ทุกคน แต่ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ผมก็ใช้ไปมั่วๆ ตอนนี้เสือจากัวกัดม้าลายอยู่ ผมก็ มั่วๆไปผมไม่รู้ว่าพลังมันใช้ได้ ต่อไปผมก็จะเอาที่รีมูฟหรือที่เก็บมันคืนมานะครับ ที่เก็บมัน แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น Wither นะครับ ผมก็นึกว่ามันปล่อยพลังได้ ก็เก็บครับ ต่อไปจะเป็นน็อตนะครับน็อตตี้แพงส่วน Wither ราคาเท่ากันครับสองร้อย emerald ส่วนน็อตขายห้าร้อย emerald เพราะว่าสามารถฮิวเลือดได้เรื่อยๆนะครับเวลาขึ้น ต่อไป Iron Golem ถูก ยี่สิบ emerald ราคาถูก ต่อไปนะครับก็จะเป็น Snow Golem ราคาถูกตัวละ สอง emerald ต่อไป ราคากลางๆราคาสิบ emerald มังกรสามหัวตัวเล็กขี่ได้ เก็บ มันก็จะมี ค้างคาวนะทุกคนตอนคืนก็ใช้ night vision ได้ ราคาสิบห้า emerald นี่ก็แมงมุมนะครับทุกคน ตัวละสอง emerald slime ตัวละ ห้า emerald เพราะกระโดดได้ สูงด้วยทุกคน โอ้ยเจอหมู่บ้านเฉยผมเพิ่งรู้นะ ว่ามีหมู่บ้านตรงนี้ด้วยผมมาบ่อยแหละผมไม่เห็นนี่ทุกคน เก็บไปเลย เอาละครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้มาเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย